ทำแปลงผักข้างบ้านนะคะ เอาดินที่ต้นไม้เพาะต้นไม้ไว้มันตายนะคะ มาใส่ เพาะต้นปาล์มไว้ตายหมดเลย ก็เลยเอาดินที่เหลือมาใส่นะคะ แปลงผักหน้าฝน ไว้ปลูกหน้าฝนนะคะ บ้านบ้านสวนนะคะ คุณยายสับดิน
เอ้าปวดแขน
<laughs> เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วเหรอ น้ำขังนะคะ น้ำฝน ต้นมะม่วง ต้นอ้อยนะคะ นี่เสาวรส ต้นเสาวรสเรา คลองน้ำนะคะ ขาริมคลอง ต้นมะม่วงน้อย ดู แมลงกัดกินใบอ่อนนะคะ มะม่วงน้อยเรา อันนี้คลองน้ำคันล้อมเรานะคะ ฝั่งโน้นจะเป็นมะพร้าว มะม่วง นี่บ่อบ่อปลาหมอยักษ์นะคะ บ่อปลาหมอใหญ่เรา สวบจ้อมจ้อมไก่เหลือหมากินตัวเดียวนะคะ ไก่พันธุ์เรา ต้นมะม่วง ต้น ลูกน้ำนะคะ แอปเปิลสตาร์ ฝรั่ง มาดูไก่ เล้าไก่เรา ไก่น้อย ไก่แม่ฟักนะคะ ดูไก่ ไก่บ้าน อันนี้ไก่แม่ฟักนะคะ ฟักไข่อยู่